อินฟินิตี้ จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับพี่พี uke-uke นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่หวัดดี
อ้าว ไม่หวัดดีน้องๆหน่อยหรอ เดี๋ยวน้องๆงอนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ เดี๋ยวน้องๆงอนไม่รู้ด้วย <laughs>
หวัดดีค่ะ มาค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดถึงน้องคีจุงเบย เมื่อไหร่น้องคีจะมา
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> น้องคีไม่มาเหรอ โอ้ย ท่านผู้ชมคิดถึงแย่แล้วเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นั่นเองนะคะ
อะไรนะใครคิดถึงน้องคี มีคนคิดถึงน้องคีด้วยเหรอ
ไม่คิดถึงแล้วป่ะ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 
อ้าว คีไปก็ได้โอ้
<laughs>
เอาตัวพี่คีไปซ่อนแป๊บ
เอ้า พี่เคมไปไหน มานี่ มาหาพี่ขวัญก่อน เราจะไปเล่น farmhunt กันนะ
หาไม่เจอหรอก
ไปไหนเนี่ย น้องคีกับพี่เคกลับมานะ
เอาตัวพี่คีไปซ่อนแป๊บนึงนะ
จริงเหรอ คิดว่าพี่ขวัญหาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอหรอก
<laughs> นี่ไง <laughs> ทำไมจะหาไม่เจอว้ายกาก
หาไม่เจอหรอกตามไม่ทันหรอก
ตามไม่ทันได้ไง นี่ไง นี่ไง ทำไมจะตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
<laughs> นี่ไง
ตามไม่ทันขี้โกงอะพินได้
<laughs>
อย่าพินดิ
ตามทันตามทัน
อย่าพินดิอย่าพินดิ
ตามทัน ทำไมจะตามไม่ทันล่ะ โอ้ยน้องคีเนี่ยอ่ะแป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 ะอ้าฮ่า
อย่าพิน ขี้โกงอ่ะขี้โกงขี้โกงอ่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่าขี้โกง เขาเรียกว่ามียศก็ใช้ให้คุ้ม
เขาเรียกว่าขี้โกงขี้โกงหนีแป๊บหนีแป๊บ
<laughs>
หนีแป๊บหนีแป๊บ
หนีไม่ได้หรอก
โอ้จะหนี
จะไปเล่นปลากลัวเหรอ
หนีแป๊บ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 หนี
โอ้โห กระโดดโหดมาก อ้าว ตกแล้วเหรอ ดูดิ พี่ไม่ต้องกระโดด พี่ก็โหดแล้วเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันมาไงอะสตรอเบอรี่แหว่งเนี่ย
กระโดด นี่ไง กระโดดเข้าตรงนี้มั้งเนี่ย เล็กๆตรงเนี้ย
ไหนพี่ขวัญเอามาดูหน่อยเด้
โถ
เอาเด้เอาเด้นำเด้นำเด้นำนำนำน้อง
กระโดดโคตรจะไม่เก่ง
ฮึบ
<laughs> บล็อกแรกก็ล่วงแล้วอ้าว
เอ้ยลงด้วยนะอย่า
อ้าว ไม่ได้ ยากอ่ะ นี่ไง พี่กระโดดแล้ว พี่กระโดดแล้ว พี่ก็มาถึง
ขี้โกงบิน
นี่ สตรอเบอรี่แล้ว ถึงสตรอเบอรี่แล้
พี่ขวัญบินหน่อยขี้โกงอะน้องๆดูดิ
ว โอ้
ตรงนี้ไปไงอะต้องช้าๆ
<laughs> ต้องกระโดดต้องกระโดดใช่ต้องกระโดดช้ากระโดดยาว
ฮึบฮึบ ฮึบ
ๆ
โฮ้ย
ช้าๆแล้วก็กดกระโดด
เฮ้ย
ระวังหัวโขกนะ
อันนี้นี
เออ่ นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอ้า
<laughs> เราไปเล่นกันเถอะค่ะ <laughs> เรามาเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่เคมาเล่นแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
เสียงเราคิดแปลกไปไม่ต้องแปลกใจนะคะไม่ได้ทำนานนะเสียงเปลี่ยน
<laughs> น้องคิกโตขึ้นไงเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
โอเคไปแล้วบาย
ดูเป็นหนุ่มขึ้นน้องคีโตเป็นหนุ่มไงเสียงเปลี่ยน
หนุ่มบ้าเลยเราเดี๋ยวต่อยหน้าเลย
<laughs> ว้ายโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นฟาร์มฮันกันดีกว่านะคะไป
โอเคน้องคีไปแล้ว
เอะเอะ
เฮ้มาดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไร
เราอยากจะเป็นคนซ่อนละเราไม่อยากเป็นคนหามันน่าเบื่อ
ใช่เปล่า
ใช่สิใช่สิ
คนขาดอีกเป็น10เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเข้ามาไม่งั้นก็เล่นกัน13คนนั่นเราจะได้หากันง่าย
เขาแบบเข้ามาเห็น KN ก็กดออก
ๆบ้าดูดินะนะ
เฮ้ยกัปตันอเมริกาสวัสดีครับสตีฟโรเจอร์
นะเห็นนะเห็นไหม เต็มแล้วโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับไปปกป้องโลกด้วยนะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่มัวแต่เล่นเกมเนี่ยไม่ไปปกป้องโลก
เล่นเกมอยู่ไงเล่นเกมอยู่
อ้าว
มาแล้วเอ้าโอ้ยเขาได้เป็นคนหาโอเคเป็นไรหรอ
อ๋อ เป็นคนหา
เอาเป็นคนหาเหมือนกันเหรอ
แล้วทำไมทำเสียงโนคีวะ <laughs> ต้องเป็นคนหาเออ
ไหนเธอเป็นคนหาตรงไหนไม่มีไม่เห็นมีเธอเลย
เป
เธอโกหก็เราเธอไม่ได้เป็นคนหา
นก็เลย เราเห็นเธออยู่เนี่ย
อ้าวเธอไม่เราไม่เห็นเขาไม่เห็นเธออ่ะ
ฮะ ทำไมเธอไม่เห็นเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เจอกันสงสัยในนี้มันยังบังบักบังในห้องเนี้ย เฮ้ยมาแล้วไหนโอเค ไหนไม่เห็นมีโอเคสักคนเคโกหกเขาเนี่ยี
ม ตรงนั้นแหละ เอ้าน่ะเรามองหน้าเธออยู่เธอไม่เห็นเหรอ
แหน่แหน่แหน่ แหน่แหน่อันแหน่เธอไม่ใช่คนหาหรอกเธอเป็นคนซ่อน
เรามองเธออยู่เธอไม่เห็นเหรอ
เจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยฉันเห็นเจ้านะเจ้าหมา อ้าวอยู่ก็หมาก็บักหายไปหายไปไหนวะ หมาเป็นไก่แล้วหมาเป็นวัวแล้ว เอาเป็นนู่นเป็นวัววิ่งไปนู่นแล้ว เจ้าวัวน้อยมาให้ผีตีซะดีๆอู้โอ้ย มีการยิงธนูสวนด้วยนะคะเนี่ย เจ้าวัวน้อยเจ้าวัวน้อยไปไหนเจ้าวัวน้อย เออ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 โอเค ตายไปหนึ่งค่ะกำจัดโดย KNcrazy ไหนโอเคไม่เห็นจะฆ่าใครได้เลย
อ๋อ
แน่แน่เรานั่นไงโอเคเป็นคนซ่อน
<laughs> เขียนหาเขาไม่เจอดิ
แรดอะ ไม่เจอไม่เจอ
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้เขาเจอคนคนหนึ่งอยู่นะ โดนฆ่าโดยเขาไปแล้ว ไหนไม่เคยเห็นมีใครจุดพงจุดพลุเลยเฮ้ยเจ้าวัวตัวนี้เจ้าวัวตัวนี้มันวิ่งน่าสงสัยมากตีตีมันตีมันตีมันตายโอเค
ทำไมเขาโหดจังเลยอ่ะ
แล้ว แน่นอนแน่นอนคนโหด
มันจะตีอยู่นั่นแหละนี่ <laughs> บึมแมม
<laughs> เปล่าหรอกเขาเห็นตอนมันวิ่งพอดีไงมันก็เลย รู้ว่าตัวไหนอ้าวอ้าวอ้าวม้าม้าม้าเอื้อตาย
เฮ้ยนั่นไงไก่ไก่ข้างบนไก่นั่นไงไก่
เฮ้ยน้องหมูมีไหมน้องหมูมีไหม ไปเลยครับ
ไก่
อ๋อไก่ไก่โอเคไก่ <laughs> วิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยไก่รอแป๊บ ไก่
ไปดักแป๊บ
แต่มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งมันวิ่งไวมาก
เฮ้ยมีไก่อีกตัวหนึ่งเอ้ย
โอเคเขาตีตายไปแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งเต็ง
เต็งข้าววันนะเดี๋ยวเขาหาแถวนี้ก่อน แถวนี้มีอะไรบ้างไหม
เขาวิ่งตามมันไม่ทันเต็งมันไหนนี่มันอยู่
<laughs>
ในแล้ว
มันอยู่ไหน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเรียบร้อยใครยิงกันหนูวะ ลัดช็อตตัว
<laughs> อุตส่าห์วิ่งตามใช่ไหมโดนลัดช็อตเลย แย่ เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
มีน้องแมวกับน้องหมาในนี้นะคะดูน่าสงสัยใช่หรือไม่ไม่ใช่
เสียอะไรอีดอีดแถวๆนั้น
หมูอะคุณ หมูวิ่งปะ
มันยังไงไก่ไก่มีอีกตัวหนึ่งแล้ว
จัดเลยจัดเลยส่วนมากคนจะชอบเป็นไก่กันเพราะว่ามันตัวเล็กเนาะ มันก็แอบได้อันนี้ยังดีนะคะที่แบบเราตีเท่าไหร่เราก็ไม่ตายเนาะ
อืมใช่ถ้าเป็นพอพันธุ์นี่มองเทง
ใช่ เดาผิดทีนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย เหลือกี่คนน่ะเหลือคนซ่อนอีก3คนนะคะเฮ้ยเราต้องชนะดิโอเค
เหลืออีก2 นาทีอ่ะ
เราต้องชนะเออถือว่าแบบ
เรายังฆ่าใครไม่ได้เลย
นักล่านี่โหดมาก
เราเจอแต่ว่าเราฆ่าไม่ได้โดนคนแย่งหมด
แล้วค่ะไป3ตัวแน่ ทำไมมันฟิวชั่นกันอย่างนี้วะ
ยิง
โอ้เรามี
ยิง ยิง
TNT นี่นาเราสามารถไป right click ตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะใช่
ใช่
ในนี้น่าจะมีไหมเนี่ย
น้องไก่เจ้าน่าสงสัยนะ
<laughs> น้องไก่จะน่าสงสัยนะทำไมมาอยู่คนเดียวอโลนอโลล่ะลูกนะเอ๊ะน้องไก่ ไม่ใช่นิ่งฮะตีเรานิ่งนี่คือไม่ใช่แน่นอน เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวเองเธอ อีกตัวสุดท้ายไปซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย
มันต้องอยู่ข้างบนข้างบนแน่ๆเลย
เออบางทีพวกนี้ชอบแบบอยู่บนบนน่ะ แบบเก่งๆแล้วจะชอบแบบไปซ่อนข้างบนไม่ค่อยอยู่ข้างล่างกันหรอก
แม่เราได้ยินเสียงเหมือนหมาร้อง
มันก็ร้องของมันอยู่แล้วนี่
เอ เอเอเอไหนนะ
เหลือตัวเดียวนะคะโอ้โหหาไม่เจอนี่แบบ <laughs> โคตรกากเลยนะ
ว่าจะเหลือ40 วิเองอะ แค่ไล่ตามก็น่าจะไม่ทันแล้วแหละ
ใช่ใช่ไม่น่าทันแล้วอ่ะ
เฮ้
ไม่น่าจะทันแล้วอ่ะต้องดูดีๆมีคนเจอบ้างไหม นี่กำลังขึ้นไปหาข้างบนอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเหมือนธนูนี่ไงไก่ไก่นี่
อิ จัดเลยจัดเลย
ทุกคนกันแล้วลุมเรียบร้อย
ตีมันให้ตายโอเค โอเค วู้ฮู้ hunter win ค่ะ เย้ แล้วได้อะไรบ้างอะพอ hunter win ได้คะแนนไหม
ได้เหรียญไง
โอ้ได้เหรียญมาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ฮะตอนนี้เรามี 18,000 เหรียญ
ตอนนี้เรามี100,000
<laughs> โอ้ขี้โกงไงยูทูบเบอร์อะ
ขี้โกงบ้าอะไรเราเล่นต่อเลยดีกว่า
เสกเงินแล้ว เสกเงิน
เสกเงินบ้าอะไรเราเสกเงินไม่ได้
ได้เล่นต่อทำไมเราไม่เห็นไป
เราอยากเป็น animal อ้าวเธอไม่มาเหรอ
นี่ Game has already อะไรไซๆสักอย่าง
อ้าวกรรม
โอเคเข้ามาแล้วเมื่อกี้เข้าไม่ได้สังงั้นงง เลย
โอเคมาแล้วเดี๋ยวเป็น animal ดีกว่าเลือกเป็น animal
ไม่เกี่ยวเขามาค่ะเมื่อกี้เราเลือกเป็น
อยากจะเป็นสัตว์
Hunter เราก็กลายเป็น Animal
อ่ะเหรอเฮ้ยไม่แน่หรอกมันอาจจะสุ่มๆแหละเนาะ แต่เขาอยากเป็นคนโดนล่ามากกว่าคนล่านะ
แสดงว่า KN เป็นพวกมาโซคิสชอบโดนทำร้าย
ใช่ชอบโดนทำร้ายตีหนูสิคะรุ่นพี่
ได้ตัวจริงนี่จะชกให้ฟันร่วงเลย
<laughs> ทำไมเถื่อนจังคะ
อ้าวก็เห็นชอบ
หนูยังไม่ได้ตีพี่เนื่องจากที่พี่หลอกหนูไปเล่นปลากลัวเลยนะคะหนูยังไม่ได้ตบต่อยพี่นะพี่
อะไร
<coughs>
เยนมห่างฮะ
อ่ะ มันเห็นเหรอ
เธอห่างในโปรเจกต์ฉัน
แต่ในนี้ไม่ห่างนะในนี้ไม่มีนมแบนตะแต่
ในนี้อ้วนฮะในนี้อ้วน อ้วนตุบ
เฮ้ยมี18คนนะคะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเต็มแล้วเฮ้ยเกือบเต็มแล้ว
22แล้วโอเค22คน
เย้ ได้เป็นสัตว์ค่ะ
เราก็เป็นสัตว์เธ
จริงเหรอเธอเป็นอะไร
อเป็นตัวไหนอ่ะเธอเป็นตัวไหนอ่ะ
เอ้ยเราไม่เชื่อเธอหรอก
เอาจริง
เธอโกหกเราไม่เราไม่เชื่อเธอหรอกว่าเธอ
เนี่ยเราเป็นหมูอยู่เนี่ยหมู
เฮ้ย แรด
ตอนนี้
ใช่เปล่า
เราอยู่แถวเราอะเราที่เป็นคอกม้า
ใช่เปล่า
เธอเป็นตัวอะไร เร็วมาอยู่ด้วยกันเร็ว
อ่ะ <laughs> เราเป็นหมา
เอาดีๆไหน
จริง
หมาตรงไหนอ่ะจะได้ไปหา
หมาในเล้าอ่ะ
มีเหรอวะ
นี่
อย่าโกหกแล้ว
จริงๆเป็นหมา
แล้วไหน
หมาอยู่ในเล้าที่มันมีม้า
แล้ว แล้วหรือ <laughs>
แล้วเล้าหรือว่าอะไรล่ะ
แล้วหรือ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยฮะเดี๋ยวเราต้องใบ้เขานะคะ เขาหากันหรือยังอ่ะ
หาแล้วหาแล้ว
อุ้ยโอเคมันเป็นคนหานี่หว่า <laughs> แย่
ไม่เราไม่ได้เป็นเราโดนฆ่าไม่เห็นเหรอ
เตงเป็นไม่ใช่ถ้าโดนฆ่าชื่อมันจะอยู่ข้างหน้าผู้ที่ฆ่าจะชื่อจะอยู่ข้างหลังเธออย่ามาโกหกเรา
ทำไมเมื่อกี้เราเป็นคนเราฆ่าแล้วทำไม <laughs> มันไม่ขึ้นว่าเราฆ่า
<laughs> เราเห็นว่าเธอฆ่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ โอเคอย่ามาหลอกเราเลยนะ
<laughs>
โอเคอย่าทำร้ายเรา
ไอ้เด้จะมาน้อย
ทำไมว่าใครใจร้ายกับเราแบบนี้
เราเดินมาก็ไม่หนีด้วยนะ
เอาก็ต้องเนียนไงทำเป็นเนียนแบบไม่ใช่อะไรอย่างงี้ไม่หนี
แต่เราเช็คทุกตัวนะเธอ
ใช่ไหม อ๋อเหรอเธอตีหมดทุกตัวใช่ไหมเออถึงว่าโห
เฮ้ยโดนยิง ข้าโดนหมูยิง เจ้าหมูเจ้ายิงข้าเหรอ
หมูที่นี่ทำไมฟิวชั่นกันเยอะจังเลย
โอ้ยเจ้าแมว เจ้าแมวแกยิงฉัน
เฮ้ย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 หมาตัวนั้นหมาตัวนั้น
โอ้ยเธอแมวในเล้าแมวในเล้าแมวในเล้า
ฉันรู้นะว่าเธอใช่ ฉันรู้นะว่าเธอใช่ฉันรู้นะว่าเธอใช่ฉันรู้นะว่าเธอใช่ฉันรู้นะ โอ้ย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  มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งโอเคโอ้ยมันลัดคิวอ่ะแย่มาก โดนลัดคิวนี่เป็นอะไรที่แย่มากค่ะ
นี่เน่เมื่อกี้ตีเราเหรอ
อืม่โอเคนี่แบบ
นี ตายไปซะ
ตีรัวๆเลยฆ่าแบบรัวๆเอ๊ะเมื่อกี้ใครยิงธนู
ฮะไหน
ไม่รู้ได้ยินเสียงธนูแป๊ะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
น่าโอเคกาก อยากกินเคียวโปเต้
ไม่เขียวอ่ะไม่อร่อย
อยากกินเคียวโปเต้
เฮ้ย มันต้องมีตัวอื่นอยู่แถวนี้
เฮ้ยเหลือหกเหลือหกแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เราว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
โอ้เหลือ5 แล้ว
เหลือห้าแล้วเหรอ
ทำไมเราได้ยินเสียงตัวเองด้วยล่ะ
ไวจุงไวจุง
เคนเธอเปิดอะไรหรือเปล่าทำไมเราได้ยินเสียงตัวเองอะ
เราไม่ได้เปิดอ่ะ เราก็ได้ยินเสียงเธอชัดเจนแจ่มแจ้งเอ้ยเราได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนแจ่มแจ้ง
มันต้องมีคนอยู่ข้างบนสินะ เบอะไรล่ะ
ไม่มีเลยอะ
เบกิว
เขายังฆ่าใครไม่ได้เลยสักคน แย่มาก
เธอมันกระจอก ทำไมเราได้ยินเสียงใครยิงธนู
เราไม่ได้กระจอก เราแค่หาไม่เจอ
เธอมันปริ้นบอก
เหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว เฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เหลือ 3แล้วฮู้จะชนะเราเฟย
เหลือสามแล้ว รู้สึกว่าน่าจะถ้าเป็น hunter ตั้งแต่แรกน่าจะได้คะแนนเยอะกว่านะ
ใช่ มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่าเห็นฟิวชั่นกันอยู่เต็มเลยอยู่ไหนกันบ้างก็ไม่รู้ อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเจ้าหนู
ขึ้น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 ทึบ
เนี่ยเนี่ย
อยู่ในนี้กันหรือเปล่าเจ้าพวกวัววัวแกะวัวแกะ
เนียนเนียน เฮ้ยตีจะหมดเลยนะไม่เจอเลยแล้วว่าน่าจะอยู่บนบ้านเรายังไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านเลย
เราขึ้นมาแล้วครับ มาชั้นบนแล้วเนี่ยมีคนตีกับเราเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ เหลือสองตัว
ไม่เห็นมีเลย
มันจะเนียนไปไหม เราว่าต้องอยู่บนนี้แน่นอนเลย
ฮะเสียงอะไร
จึ๊บ เราจะขึ้นไปดูข้างบนเอ๊ะได้ยินเสียงธนู
เราก็ได้ยิน
อ๋อไม่ใช่ เพื่อนเรายิง <laughs> เพื่อนเราเขายิงธนู
ทำไมเราไม่เห็น
เฮ้ย หายากอ่ะ เราก็ไม่เห็น มันก็มีคนมาดูข้างบนแล้วนะนั่นไง Animal Win ไม
อ้าว ซะงั้น่น่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันออกมาวิ่งไหม
ไม่เห็นนะ
เห็นมันออกมาวิ่งไหมนั่นไงเป็นไก่ <laughs> นี่ไง
ไก่ตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันอยู่ มันเพิ่งออกมา
มาอีกสักรอบไหม
โอเค
มาดูสิเคเอ็นจะรอดเงื้อมือโอเคอีกไหม
โอเคขี้โกงอ่ะถามเคนก่อนได้ไงอ่ะเอ้า
อ้าวเขาเรียกแบบใช้ชั้นเชิงเอาครับมาปุ๊บได้เล่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ เราจะไม่บอกละคราวนี้เราจะเงียบกริบ เงียบกริบเงียบกริบ
อีอี
เงียบกริบเงียบกริบ ม้าไม่เนียนลูกม้าไม่อยู่ทำไมตรงนี้ลูกม้าไม่เนียนลูกไปไป
เธอถ้ามาเป็นสัตว์ถือไอเทมมันจะเป็นอะไรปะวะ
ไม่น่าจะเห็นนะ อันนี้เริ่มหายยังอ่ะ
เริ่มหาแล้ว
เธอเป็นสัตว์หรือเป็นอะไร
เป็นสัตว์
เราไปอยู่แบบฟิวชั่นกับตัวอื่นดีกว่า โอ้ยกลัวโดนตีจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา <laughs> หมาโดนตีอยู่ข้างหน้าเรา
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนเดินมาแล้วไม่เห็นเรา <laughs> เสียใจด้วยนะ ฉันมีที่หลบที่ดีที่สุดในสามโลก เธอเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคน
เป็นคนเนาะ เอาชิบหายอีเมลตัวนี้พากูมาเจ็บด้วย
โดนไหมวะไม่โดนใครเลย
มันเปลี่ยนร่างยังไงเหรอ
ไม้ใช่ไม้ เฮ้ยโอเค
โอ๊ยตายตาย
เนียนเนียนเนียน
โอ๊ยโดนฆ่าอุตส่าห์วิ่งหนีแล้วอ่ะยังโดนฆ่าอีกอะแย่มากอะ เกลียดไอ้แมวตัวนั้นน่ะมันล่ามา มันมาหาเราอ่ะแย่มากอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยมันทำตัวแย่มากอ่ะเธอ มันวิ่งพาคนมาหาเราเว้ย
ว้า หนีแป๊บ
โคตรแย่
โอ้ยโดนตีตูดช่วยด้ว
<laughs>
ย
โอ๊ยใครยิงธนูแวะ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยโอ้ยโอ้ยฉันโดนตีตูดโอ้ย
คือบางทีก็งงว่าใครยิงธนูโอ๊ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยหาใครไม่เจอเลยอ่ะ
นี่แป๊บ
โอเคยังรอดอยู่ใช่ไหม
นี่แป๊บ
เดี๋ยวเราจะฆ่าโอเคเอง เอา
นี่แป๊บ
ไก่เจ้าจะหนีเนื้อมือข้าไปไม่ได้ ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
เนี่ยทำเนียนทำเนียนทำเนียน เราฆ่าได้ตัวหนึ่งแหละ ไหนเขาจะพูดตรงไหนวะโอเคยังรอดใช่ไหม เราจะล่าเธอเอง
อีอี
เธออยู่ไหนอะ
<laughs>
เธอตายแล้วเหรอ <laughs> กำ
มันรู้ได้ไงว่าเป็นเราน่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเธอไปเดินแบบดูไม่เนียนหรือเปล่า
ยืนนิ่งๆเลย พี่แกวิ่งมาตบเหรอเฮ้ยน้องไก่นี่เรียบร้อย
หุยหุยหุยอีกสองอีกสอง อีกสองอีกสองอีกสอง เอ๊ะเขาจุดพลุตรงไหนคือเราไม่เห็นเลยเวลามันจุดพลุอะ
เรารู้สึกว่ามันอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
อยู่หลังไหนอะ รู้สึกว่าหายากมาก เฮ้ยเหมือนจะมีเออแมวโดนตี เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
<laughs>
The last one the last one
เราต้องหาให้เจอ มันอยู่ไหนกัน
เราต้องหาให้เจอเราเจอแล้ว
ไหน ไม่มีเลย ขี้หมูวะ
เราเจอนะแต่ว่ามันสู้เรามันสู้เราเย้
เจอได้ไงน่ะ
มันหลบมันเป็นแมวแล้วมันไปหลบอยู่บนชั้นหนังสือแล้วเราเห็นมันพอดี <laughs> เย้วู้ฮู
อ๋อ เขาเรียกด้วง
<laughs>
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ
ครับผม
ใช่นะฮะ พี่ๆกับพี่ขวัญจะไปพักผ่อนแล้วเนี่ย อัดตอนกลางคืนดึกๆดื่นๆง่วง
<laughs> ได
ๆ โอ้เคนะฮะ ไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กด Subscribe ได้ที่โลโก้ตรงนี้เลยนะ นี่ทางซ้ายนี่
ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็กดดูคลิปเก่าๆได้ที่ตรงนี้เลยนะ เลือกดูได้ตามใจเลย
ตรงนี้เลยค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปดูในช่องก็ได้นะ
<chuckles>
ใครอยากโดเนทจะเป็นสปอนเซอร์
ใช่แล้ว
PS4 หรือ Game อะไรก็ได้นะ PS4 อะไรเงี้ยก็ เชิญลิงก์ข้างล่างเลยนะ
<chuckles>
โอเค
ครับผม
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ